SunitJo Travel Channel นะครับ นี่ครับ เรามาดูการเติมน้ำของ รถบ้านกันนะครับ รถบ้านเขามีที่เติมน้ำนะฮะผมถามเขาแล้วนะครับ บอกว่า200 ลิตรนะครับ เติมน้ำได้200 ลิตรนะฮะมี2แห่งนะครับ อันนี้ตรงท้ายนี่จะใส่สัมภาระที่ว่า เกี่ยวกับ อะไรที่ไม่มีค่าอะไรก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ด้านนอกนะฮะ ก็ล็อกกุญแจไว้นะฮะ ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นเต็นท์ด้วยนะเป็นเต็นท์ที่ว่าสามารถ กางออกมาได้ครับ ตรงนี้ครับมีสองข้างเลยครับกางออกมาเป็นเต็นท์ได้ ปิกนิก camping ฮะด้านข้างคล้ายๆกับจอ คล้ายๆกับโปรเจคเตอร์นะครับโอ้นี่ครับบอร์ดเขาเล่นแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาเก็บนะฮะ ขึ้นไปเก็บข้างบนนู่นเลย surfboard นะครับ นี่เก็บชั้น2เลยครับ ชั้นบนสุดโอ้ใหญ่มากนะครับนู่นเลย ก็SunitJoก็เล่นอันนี้ว่าวันนี้นะครับเล่นกับเขาวันนี้รู้สึกว่า <laughs> วันนี้เขาจะเดินทาง นะครับ ก็ต้องเอาเครื่องเล่นเขานะฮะจริงๆน่าจะมีจักรยานด้วยนะบางคันเขามีจักรยานพ่วงมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายน้ำนะฮะที่ต่อ ที่SunitJoให้เขาใช้นะครับต่อน้ำเข้ารถนะฮะรถบ้าน Hello, you like cat? You like cat? Sa? You like sa? Cha? Cha? You like cha? ชาภาษาฝรั่งเศสแปลว่าแมวนะครับเขาชอบแมวคนนี้ นี่เลยครับหัวหน้าครอบครัวครับเก่งนะเก่งมากเป็นอาจารย์สอน kite surf ด้วยนะ บอร์ดอะไรพวกนี้ครับ surfboard นะครับ flipboard พวกนี้ครับ นี่จะเป็นที่นอนนะ เพื่อไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก็ได้นะครับก็ในลิงก์นี้นะฮะนี่ครับ ก็กดเข้ามาดูนะครับแล้วก็ จะเห็นกิจกรรมของพวกเขานะครับที่ท่องเที่ยวรอบโลกนะครับแต่เห็นก็บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาไปลงเท่าไหร่ครับก็มี ข้อมูลเดิมๆบ้างนะครับที่เอามาลงนะฮะ นี่ครับตรงนี้หนึ่งจุดนะที่เติมน้ำนะครับสายยางก็ นี่เลยแบบนี้ ต่อมาแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำอีกนะฮะด้านล่างนี้ครับโอ้ยกล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่เลยนะครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆนี้ ด้านในน้ำไม่มีแล้วนะครับ ก็มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่เขย่าดูนี่ครับมีน้ำ นี่เลยน้ำ ก็มันอยู่ด้านล่างเนี่ ย
Le temple, j'ai trouvé. Comment il s'appelle? Il est à 40 km, à 30 km de Bang Saphan.
Ouais,
Ils en disent pas mal de bien. C'est celui-là.
บางสะพาน
C'est dans le bon sens.
Je sais pas.
C'est ça la question.
บางสะพาน
Ça, ouais. Je ne sais pas. Je n'ai pas de ça.
Je sais pas, faut qu'on regarde.
Are you sure you live today or you know stay more? Stay more one.
Yeah, we live.
Oh, live.
I prepare, make water, and go. I need to take gasol.
Ah, okay. Ah, gasoline.
Yes. On the road.
On the road, on the road.
Not.
Yeah.
I go.
Where you go today? Not Bangkok?
No.
Hua Hin?
Perhaps
Ah, Hua Hin.
but it's 2 hours, I think.
2 hour. Ah, no, big car, I think 3 hour.
3 hours wine.
Yeah, Hua Hin, yes.
Oh.
Cannot, cannot. Little far. 250.
Ah, okay.
250 kilometer from here.
Well, I will see. Bye bye.
Hello. นี่ครับ คนขับต้องนั่งตรงนี้ คนพ่อขับอยู่ด้านซ้ายนะ ขับด้านซ้าย ห้องใหญ่มากอยู่ข้างบนนะครับ พวกนี้สนุกมากนะครับ เล่นไอ้นั่นกับเขานะเพื่อนๆเข้าไปติดตามชมได้นะครับในคลิปนะครับ ก็เล่น surfboard กันนะฮะ ก็สนุก พอหอมปากหอมคอนะครับนี่ฮะเห็นฮันได้เอาทัวร์บอกว่าอยากได้นะ อยากถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็มันรถพวกนี้มันต้องอยู่หลักล้านนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ2 ล้านกว่าบาทนะครับ3 ล้านแล้วแต่ความสะดวกสบายภายในจะเอาอะไรบ้างนะครับ จะเอาแอร์จะเอาเครื่องอำนวยความสะดวกภายในแค่ไหนก็มีหลายหลายเกรดหลาย option นะครับ ก็บอกไม่ได้ครับว่าราคาเท่าไหร่นะฮะสำหรับรถมือสองเพื่อนๆก็ไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ในเว็บไซต์ของลอง search เข้าไปตัวนี้ก็ได้ครับ Turbo Daily นี่ครับ
Il a arrêté de Il est secoué. Ça donne mon thé.
ตรงนี้
Non, mais les Français, ils n'ont pas besoin. Il y a mon téléphone là sur la table derrière maman, tu me le passes. Tu t'en vas.
Mais non, c'est Jean-Marie, hein.
ข้างบนก็ใส่ของได้เดินได้สบายนะฮะ แล้วก็นี่ครับตรงแถบตรงนี้นะครับ ตรงนี้แถบตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบเป็นเต็นท์กางออกมานะครับ เพื่อแคมปิ้งนะฮะใช้นั่งพักผ่อนได้นะครับ กันแดดกันฝนได้นะครับ ตรงนั้นนะฮะก็แต่วันนี้เขาไม่กางครับเพราะเป็นลานจอดรถนะฮะขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ ก็SunitJo Travel Channel นะครับ สวัสดีครับ รถบ้านเคลื่อนที่ครับ สะดวกสบายครับ
Subscribe for my Friend and say hello, bye bye. It's okay?
Yeah, and you speak too, you speak.
No, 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 I can't.
Yes, you want, you want.
No, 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 sure, I can't. Non, je veux pas parler anglais.
โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel ครับ See you next time. See you. Where you go next trip? Where you go? หัวหิน
Yes, we are in and Bangkok.
หัวหินบางกอก
Yes, and we'll see after Laos, Cambodia, we don't know.
โอ้กัมพูเชียลาวโอเคสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ